สวัสดีครับเป็นอยู่ช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับ วันนี้เราจะมาแกงฟักเขียวครับวันนี้ ครับผมเดี๋ยว อันนี้ต้มน้ำมาเดี๋ยวละครับผมเดี๋ยวมาลุต้มหมูกันครับให้เปื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น กระดูกหมูนะครับที่ไปล้างเรียบร้อยแล้วครับผมใส่ลงไปเลย อ่าครับผม ใส่ลงไปก็ต้มไว้เนาะต้มมานานๆครับให้เปื่อยๆหน่อยนะครับครับผม อ่า เดี๋ยวตักอันนี้ก่อนครับเขาเรียกว่าอันนี้เนาะฟองคาวครับผม ฟองคาวต้องตักออกไปครับ ใช้น้ำซุปนี่แหละครับถึงจะเข้มข้นนะครับ ถ้าบางคนบางคนก็ชอบอ่ามาลวกก่อน แล้วก็ค่อยเทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มใหม่ แต่ผมว่าใช้น้ำซุปของมันเลยก็จะเข้มข้นแล้วก็อร่อยนะครับ ครับผม มันจะได้เป็นน้ำซุปกระดูกหมูเนาะ ยิ่งใส่กระดูกหมูด้วยครับน้ำซุปยิ่งทิ้งไม่ได้ครับมันจะเข้มข้นอร่อยเนาะครับผม ครับ เดี๋ยวเตรียมชำแหละ ฟักเขียวครับผม ให้ผู้จัดการชำแหละครับ พอดีแม่เชฟยังไม่มา <laughs> เชฟกำลังเตรียมตัวเตรียมใจอยู่ครับ เตรียมไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันครับนี่ก็ใบโหระพาครับเอาไว้ใส่ครับต้มฟักถึงจะเข้ากันถึงจะอร่อยครับ อ่า ชำแหละแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไส้ในมันออกด้วยเนาะ
จ้ะ
ถ้าไม่เอาออกมันจะออก
มันแก่
มันแก่แล้วมันจะเปรี้ยวด้วยครับ อ่าเดี๋ยวเวลาหั่นนะครับ โอเค อืม แซ่บ ลูกไม่แก่ไปไม่ ไม่อ่อนไปกำลังหวานหวานครับ หัวขาวเลย แล้วก็มาแช่กับน้ำเกลือด้วยนะมันจะได้ไม่ช้ำครับผม แช่น้ำเกลือครับผม ก็คือน้ำผสมกับเกลือนะครับไม่ใช่เอาน้ำเกลือจากโรงพยาบาลมาใส่นะครับ โอเค ติดตามชมต่อครับ อ่าสายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาเด็ดอันนี้นะใบโหระพาครับ ใบใหญ่เนาะ
ใบใหญ่มาก
สงสัยใส่ยาเยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมตอนต่อไปครับ อ่า แม่ไอเชฟมาแล้วครับผมหลังจากที่เตรียมของไว้เรียบร้อยเชฟมาแล้วอันนี้ก็พริกแกงเนาะสำเร็จรูปเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวใส่ลงไปใจเย็นครับผมเดี๋ยวไม่ได้พริกแกงนะครับ
โอ๊ย
โอเคครับ ก็ผัดให้หอมๆครับแล้วก็ค่อยใส่กะทิทีหลังเนาะ ก็ ค่อยใส่กะทิลงไปครับทีละนิดทีละหน่อยครับผม ผัดกะทิให้แตกมันก่อนครับ ใช้เป็นหัวกะทิเนาะยี่ห้อไหนก็ได้ครับเป็นหัวกะทิ ถึงจะนัวอร่อยครับ แกงฟักเขียวใส่กระดูกหมูเนาะครับผมแล้วก็ใส่กะทิที่เหลือครับผม เติมไปเรื่อยๆครับ เพิ่มสีสันครับผมนี่หน่อยครับใบมะกรูดครับผม ยอด อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยโอ้ยซดร้อนๆข้าวร้อนๆครับรู้เรื่องครับผม อ่าก็ใส่กะทิที่เหลือครับใส่ไปให้หมดเลยครับครับผม อืมแล้วก็ให้ ร้อนแล้วก็แตกมันนิดนึงก็ พร้อมแล้วครับทีนี้ พร้อมไปผสมกับน้ำซุปที่เราตุ๋นนะครับ มาปรุงรสชาติกันกันเลยผงเทวดาครับหรือผงนัวนะครับ ต่อไปก็เป็น ก็รสดีครับผม นี่ครับพอประมาณเริ่มแตกมันแล้วครับ แล้วก็ต่อไปต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวหรือแดงก็ได้ครับ พอประมาณเนาะครับ ท้ายเกลือ
ถ้าต่อไปก็ทำเองนะ
แล้วก็คนคนเรียบร้อยครับ
พริกแกงอ่ะ
ครับผมครับครับครับ โอเคครับ เราจะที่เตรียมตั้งนานครับผม เราแค่หมูสับลงไอหมูกระดูกลงไป เชฟบ้านนี้บอกเลยครับ กินได้กินกินได้ก็ไม่ต้องกินครับโยนทิ้งลงไปในตะกร้าข้างหลัง โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่ฟักเขียวไหมครับ โอ้ น่าทานมากครับผม
ถ้างั้นจะเรียกว่านี่กะทิเหรอจง
ครับ อืม เรียบร้อยครับเหลือรอให้ อันอันนี้สุกก็ทานได้เนาะแล้วก็ค่อยใส่ใบโหระพาทีหลังครับโอเคครับขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ใบโหระพาครับซอสสุกเนาะ
เราไม่มีใบเราไม่มีพริกไอ้นั่นนะคะพริกชี้ฟ้า
ไม่เป็นไร ชีฟ้าก็แค่ตัวแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งตาเนาะให้มันสวย นะครับ ครับ แล้วก็ จริงๆก็นี่ก็ถือว่าเป็นจบแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปตักทานข้าวกันครับ
ย่างไว้
อ่าตำถั่วนะครับเขาเรียกว่าตำละเอียดหน่อยอันนี้ก็ตักใส่
แล้วมาตำ
ถ้วยเรียบร้อยครับผมกับข้าวสวย
แล้วตำน้ำจิ้ม
ร้อนๆครับผมไปทานข้าวกันครับ
ตำตามมาหนึ่ง ไม่ต้องไปซื้อข้าวถุงละเหลวเลย
แกงฟักเขียวใส่ กระดูกหมูครับที่จริงที่แล้วว่าใส่ไก่ครับ น้องนาแกกินไก่ไม่ได้นะ กระดาษซี่โครงหมูอร่อยเหมือนกัน
ไปบ้านที่บ้านได้จ้ะ เอา
ชิมกันครับ
ให้เอาถังเอาไอติมมาลง
เป็นไงครับ
อืม ร้อน
ร้อนอ่าชิมครับผมตักเลย แซมตักเลย อะไรก็ได้แซมเลยแซมเลย กินด้วยกันนั่นแหละอยู่ด้วยกัน
เค็ม
อันนั้น
อะไร
น้ำซุปมีอยู่
อะไรเค็ม ลืมใส่อะไร อร่อย
อะไรนะ
อันนี้มันต้อง
อ่าเมียวครับชิมครับ
หวาน ท่านได้เหรอคะ
อ่าโอ้โหใช้ช้อนกลางแล้วรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยอ่ะ
แล้ว
มันไม่สะใจ
ไม่ใช่ ทำใหญ่เลย
ทำใหญ่นะครับ ทำสะใจ อืมอร่อยไว้ก่อน อ่าตำตำถั่วครับตำถั่ว
เจ๊ทำกับข้าวอร่อยเหรอ จริง มันไม่ได้เค็ม อร่อย
นี่ตำถั่ว ตำถั่วก็เค็มนะ ชิมตำถั่วหน่อยครับ นะครับ
แฟม
ชิมได้เลยครับนิดเดียวครับ ตักคำใหญ่ๆเด้ ตักคำใหญ่ๆเด้ เออนั่นแหละแซะ
ลองจิ้มตำถั่วสามี เราพูดเรียกสามีได้แล้วนะเพราะเราแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว ชิมครับโอเคจวด จวดเข้าไปแล้ว ใช้ได้นะไปวัดไปวาได้ออกงานออกเดทได้
เสียแล้ว เออมันไม่กินนะ
อะไร
ตำถั่วครับ
อากาศมันร้อนเนาะเสียเนาะ
มันเสีย
ไม่ได้เสีย ไม่กินแล้วค่ะกินแค่อุ่น กินได้กินคำหนึ่ง แล้วนายกำลังจะกิน
มีเม็ดนั่นน่ะ
อืมเสียจง
แบบ กินคำใหญ่นะครับเน้นแบบเข้มข้น <laughs> อันนั้นอะไรครับอันนั้นอะไรอ่ะฮะ มากินอีสานได้อะไรกินหมูปิ้งนะฮะ
จริง
บรรยากาศประมาณนี้เนาะ ครับผม
จริงไหม
เดี๋ยวทานข้าวกันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ